ครับในคลิปนี้เรามาพูดถึงการควบคุมความเร็วของรถยนต์นะครับ ใช้ฟังก์ชันง่ายๆครับ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวลองดูครับทำกันยังไง ไปที่รถยนต์เหมือนเดิมครับ ไปที่คำว่า ตัวนี้ฮะ Car Control Speed ครับ มาวางนี่เลยครับ Run Speed อยู่ที่เท่าไหร่ เราลองเลื่อนดูครับ เริ่มต้นง่ายๆก่อน สิบ ให้ทำการหยุดนะครับ หยุดรอสักหนึ่งวินะครับ จากนั้นก็เริ่มต้นต่อครับ speed ที่สองครับ ไปที่ห้าสิบหรือหกสิบดีห้าสิบ หกสิบแล้วกันนะฮะ โอเค ถ้ากลัวมันกำหนดยากก็ตรงนี้เลยครับ หกสิบ ครับ ต่อมาครับ Duplicate ครับ วาง ต่อมาครับ Duplicate ครับ วาง ต่อไปคือ หนึ่งร้อย นะครับ Duplicate ครับ วาง Duplicate ครับ วาง ต่อไปครับ สองร้อย เลยนะครับ แล้วก็วางครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นการกำหนดค่าความเร็วของรถยนต์ได้แล้วครับ ง่ายไหมครับ ง่ายเสร็จก็ทำการเลยครับ ลอง install โปรแกรมหรือ run โปรแกรมที่ Microbit เลยครับ ง่ายนิดเดียว มาดูครับว่าเมื่อรันแล้วจะได้ยังไงบ้าง ดูผลการรันกันเลยครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던.